ฟาร์มโคนมไม่มีการคัดวัวออก เป็นไปได้หรอ ทำได้อย่างไร ไปดูกัน ความรู้รอบฟาร์ม by Good Dairy Farm โดยปกติการเลี้ยงโคนมจะสามารถให้น้ำนมได้ 12-15 ปี หรือน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับนโยบายการบริหารของแต่ละฟาร์ม หลังจากนั้นเพราะอัตราการให้นมก็จะน้อยลง ไม่คุ้มกับการเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ จะคัดออกขายเป็นเนื้อแทน แต่ Good Dairy Farm จะไม่มีการคัดออกตลอดอายุของแม่วัวเลย จุดเริ่มต้นของแนวคิดนี้ มาจากครอบครัวผู้ก่อตั้ง Good Dairy Farm ที่มีความรู้สึกว่าแม่วัวก็เหมือนเพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันมา พอหมดประโยชน์แล้วจะทิ้งเขาได้อย่างไร เมื่อเขาไม่สามารถผลิตน้ำนมได้แล้ว เราก็จะหาหน้าที่อื่นให้เขาทำแทน เราขออธิบายการเลี้ยงโคนมกันสักนิด เมื่อแม่โคอยู่ในระยะการให้นมและตั้งท้อง จะต้องการสารอาหารสูง เพื่อมาสร้างน้ำนม ซึ่งได้มาจากอาหารคุณภาพสูง เช่น หญ้าสดคุณภาพ ทาง Good Dairy Farm มีการปลูกหญ้าเพื่อให้แม่โคได้กินกันแบบสดๆ ตัดปุ๊บให้กินปั๊บ แม่โคก็จะได้กินหญ้าที่สดกรอบ และยังจะได้วิตามินกันแบบเต็มๆด้วย ในการปลูกนั้น ไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีใดๆเลย แต่ใช้ปุ๋ยคอกที่ได้จากแม่โคเอง การผลิตปุ๋ยคอกก็จะเป็นหนึ่งหน้าที่ในอนาคต หลังจากแม่วัวไม่ได้ให้นมแล้วนั่นเอง ชีสอร่อยๆ จาก Good Dairy Farm ผลผลิตจากแม่โคอารมณ์ดี เลี้ยงดูในแปลงหญ้าปลอดสารเคมี เสริมด้วยเกลือฮิมาลายันที่ดีต่อสุขภาพ ผ่านการแปรรูปที่ได้มาตรฐาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแคลเซียมและโปรตีน ในการเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ